อ่ะ มาอยู่หน้าเกมกันเป็นที่เรียบร้อยครับผม อย่าลืมฝากช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง แจ็ค แฮมเมอร์ ด้วยนะครับ รับชมเพื่อความบันเทิงนะ ไม่แนะนำให้ทำตามครับ วันนี้ทุน หนึ่งพัน กับ Garuda Gem กันทุกคน เริ่มจาก bet สิบ บาท ห้าไม้เหมือนเดิมนะ เออ บอกแบบนี้ทุกคลิปเลยนะ ไม่รู้ว่าใครลองเอาไปใช้แล้วได้บ้างนะ ถ้าเกิดใครลองเอาไปใช้แล้วแบบแตกอ่ะ ก็คอมเมนต์บอกกันบ้างนะทุกคนนะเออ จะได้มีกำลังใจหาเทคนิคดีๆมาให้ดูนะครับ สวย โอ้ย การจ่ายโอเคอยู่นะ การจ่ายดีไปครับ bet สามสิบไป หลังจากห้าไม้แล้วทีนี้เราขยับ bet ได้เลยครับ ไม่รู้จะได้เรื่องกับเกมนี้หรือเปล่านะ เกมนี้ไม่ได้เข้ามาเล่นนานแล้วเหมือนกันนะ ได้ไม่ได้เดี๋ยวรู้กันผม เดี๋ยวมาดูกัน โอ้ โอ้ มาอีก เออ อีกตัว สวย สวยพี่สวย มา มา เฮ้ย วายหล่นดีเว้ย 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 เกมนี้เน้นตัวคูณอย่างเดียวนะ เน้นวายหล่นเยอะ สาม วาย เท่ากับหนึ่งคูณอ่ะ เออ ไม่ใช่หนึ่งคูณดิ สามคูณดิ หนึ่ง วาย เท่ากับสามคูณอ่ะ เออ เอ้ย สาม วาย สาม วาย ก็คือสามคูณ อย่าพูดกลับไปกลับมาหมดแล้ว มั่วตัวนะ รู้จักว่ามั่วตัวปะ มั่วตัวทุกคน <laughs> เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว เย็ดเค เอาแล้ว กูเอาแล้ว เอ้ย เงินลดอย่างไว อ่า เฮ้ย เฮ้ย มาหน่อยดิ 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 เฮ้ย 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 มาหน่อยดิ เฮ้ย เฮ้ย มาหน่อยดิ เฮ้ย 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 อุ้ย เกือบไป แหม เอาซะ เอาซะหวาดเสียว free spin มาแล้วครับผม ถือว่ามาเร็วเหมือนกันนะ แล้วก็ถือว่าเงินกูเกือบหมดเร็วเหมือนกัน <laughs> เฮีย bet ตั้งสามสิบมันก็ต้องหมดเร็วอยู่แล้วดิ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห อะไรเอ้ยฟรีในฟรี ต้องมาแล้วต้องมาเออต้องมาแล้ว ต้องมาแล้วเพิ่มอีกสิบรอบครับทุกคน เออเพิ่มอีกสิบรอบครับ เพิ่มอีกสิบรอบโอ้โหแต่อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะอะไรอะไรครับเนี่ย มึงจ่ายอะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหลเอาอีกแล้วครับฟรีในฟรีฟรีในฟรีเออฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโอ้ มาหน่อยมาหน่อยมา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  มาต้องมาแล้วอย่างเงี้ยต้องมาแล้วต้องมาแล้วต้องมาแล้วอี เค มึงจ่ายอะไรของมึงเนี่ยโอ้โห อะไรวะ มึงจ่ายอะไรวะเนี่ยโอ้โห ตายเลยครับแบบนี้ ตาย กูตาย อือหือตายครับกูตายครับแบบนี้ตายครับ โอ้โห โอ้โหกูตาย ตายเลย เอเค เอาดิมาดิมาอีกมาอีกสักทีมาอีกสักที อีกสักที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 สักทีสักทีอีเหี้ยเลย โอ้ โอ้ free spin ยี่สิบรอบ นี่อะนะยี่สิบรอบนี่อะนะยี่สิบรอบอือนี่อะนะ อือ อือ โอเคเออมันต้องอย่างนี้โอ้โหมาจ่ายสามรอบสุดท้าย ยังไง มาอีกทีโอ้โห เกลือ เออทีนี้เอ้ยเอ้ย อุ้ยก็ถือว่ายังดีวะได้มาสองพันนิดๆเออก็ยังดีก็ยังดีเอามา ไปต่อทุกคนไปเบ็ดสี่สิบไปก็ถือว่ายังดีนะ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะ ได้ได้ไม่ถึง สองพัน นี่คือแบบโคตรเกลือนะ มาเบ็ดสี่สิบ นี่เบ็ดสี่สิบหรือว่าเอาเบ็ดห้าสิบดีวะ เอาเอาแล้ว free spin free spin มาดิ ยังไม่มายังไม่มายังไม่มา มา อีกทีอีกทีอีกที ยังไม่มา เฮ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวต้องเจอ แหม ใจมันก็ใจมันก็อยากขึ้นเบ็ดนะ แต่ใจในเงินกูก็เหลือน้อยเอาอีกแล้วครับผมมาให้ลุ้นอีกแล้วมาให้ลุ้นอีกแล้ว มาให้ลุ้นอีกแล้วมาให้ลุ้นอีกแล้วอือหื มาให้ลุ้นอีกแล้ว มาให้ลุ้นอีกแล้วมา มาให้ลุ้นอีกแล้วเฮ้ย เงียบกริบ เอาไงดี bet ห้าสิบดีกว่าไหมทุกคน เออเดี๋ยวนะเหลือพันเจ็ด มัน ไอ้เหี้ยสองจิตสองใจว่ะ สองจิตสองใจ ไป bet ห้าสิบก็ได้ไป อย่าไปหยองนะทุกคน อย่าไปหยอง มา bet ห้าสิบ เงินเหลืออยู่พันหกพันเจ็ดเมื่อกี้ อือไงล่ะ เออสวยดีครับ สวยดีครับเออ เออโอ้โห ดอกนี้ สง่างามมากอือหือหมับเข้าให้พันสองครับ เออมันต้องอย่างนี้ดิครับ ขยับเบ็ดปุ๊บชีวิตเปลี่ยนปั๊บ สวยพี่สวยสวยครับ แหมรู้งี้เปลี่ยนนานแล้วนะ มีคำว่ารู้งี้ รู้อะไรไม่สู้รู้งี้อะทุกคน รู้อะไรไม่สู้รู้งี้เอ้ยโหเหี้ยไม่จ่ายวะ โอ้วายหล่นมาอย่างสวย วายหล่นมาสวยมากแต่ไม่มีการจ่ายใดๆเกิดขึ้น บ้าบอคอแตก free spin free spin scatter มาหน่อยดิ เอ้ย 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 ฮึบฮึบ เฮ้ยโอ้ยเฮีย โอ้โห โอ้โหโคตรสวย โอ้โหบ้าไปแล้ว เช่อย่างโหด โอ้โห แม่ เสียดายนะไม่คูณนะเมื่อกี้เอาสักคูณสามก็พอเมื่อกี้ ขอสักคูณสามก็สวยแล้วอะ เออ ยังไงเอ้ย ตอนนี้รอให้เข้า free spin อย่างเดียวนะทุกคน นี่ถ้าเข้า free spin นี่แหลมเลยแหลมเลย แหลมเลย ฮึบฮึบ ฮึบ เอ้ย มา free spin อยู่ไหน อะ free spin อยู่ไหน อะ free spin อยู่ไหน เฮ้ย อุ้ยเอาแล้วเอาแล้วมาไอ้เหี้ยเลยมา อย่าให้พ่อผิดหวังลูก ยังยังยัง ยี่ อึยังไอ้เหี้ยกูลุ้นเหมือนจะขาดใจ อืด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 นะอืดอืดอืดหล่นลงมาอืดอืดอืดเอ้ยเอ้ย โอ้โหมาแล้วเห็นไหมวิธีนี้ได้ผลทุกคนลุ้นแบบจะขาดใจได้ผลครับ <laughs> ลุ้นยังไงก็ได้เอาแบบให้ขาดใจอ่ะ เออได้ผล เจ๊คูณหก ฮือสองพันสี่ ต้องบอกแล้วลุ้นแบบลุ้นคือเทคนิคใหม่เลยลุ้นแบบขาดใจอ่ะยังไงก็มาครับ <laughs> ลุ้นแบบขาดใจอ่ะ อย่าเกลือนะ bet ห้าสิบนะเพื่อนนะรอบนี้ bet ห้าสิบนะ ไอ้ยา ไอ้ยาไอ้ยา อืดอืด อืด อืดอืดอืด มาอืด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 ไอ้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  เหี้ย โอ้ยนี่มึงกวนตีนกูใช่ไหมเนี่ยฮะเพื่อน นี่มึงกวนตีนกูใช่ไหมเนี่ยฮะ ฮะ ฮึ มึงกวนตีนกูใช่ไหม อี bet สามสิบหรือ bet ห้าสิบไม่ต่างกันเลย ไม่ต่างกันเลยโอ้โห สุดยอด อืม number one เลย ไอ้เหี้ย โอ้โห กูละหมดคำจะพูด นี่ถ้าไม่แตกนอกมาเมื่อกี้นะ <laughs> โอ้โห สวัสดีไปไปเอาอีกเอาไปไป bet ร้อยไป อีกหน่อยอีกหน่อยเอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อย แหมมันคาใจว่ะทุกคน มันคาใจอ่ะเข้าใจไหม เข้าใจคำว่ามันคาใจไหม ไอ้เหี้ยมันมันน่ามันน่าจะต้องดีกว่านี้อ่ะเพื่อน โอ้ โอ้โหโอ้โหเออเอออย่างนั้นแหละเออเอาเข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไปเอาให้พุงแตกเลยไอ้สัตว์ เอามึงเอาให้พุงแตกเลยนะ เออ เอาให้พุงแตกเลยนะครับ นะครับนะครับ นะครับ เออ มา แม่สองรอบมัน free spin เกลือแต่ว่าแตกนอกอะ แตกนอกได้ดีกว่า free spin อีกนะ ลองนึกภาพดิถ้าใน free spin น่ะแตกเหมือนแตกนอกอะโอ้โหแล้วตัวคูณอีกอะโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลย เออเอา เอาอืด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 ไอ้ไอ้ ไม่มาแสดงว่าวิธีนี้มันใช้ได้ผลแค่รอบเดียวนะทุกคนมันใช้รอบสองมันใช้รอบสองไม่ได้ มันใช้รอบสองไม่ได้เออสวยเออเอาดิ ก็มาดิครับ เอออีกตัวเออสวย ฮือฮือเผื่อสามพันสามเผื่อพันเพื่อน้องบ้าวอพันเพื่อน้องบ้าว โอเคเอ้ย มาเออ เออ เออพันเพื่อนน้องบ่าวเฮ้ยพันสาม ไอ้ แตกนอกนี่มันแตกดีนะโอ้แตกในนี่สัตว์ท้องเลยครับไอ้เหี้ย โอ้ท้องแตกเลยครับแดกกูท้องแตกเลยนะเออสวย สวยสวยสวย เอเคหกพันห้าแล้ว เออสวย มาเฮ้ย มันแตกนอกดีจังวะ ใน free spin สามรอบรวมกันกูว่าได้สักสองพันสามพันได้มั้ง เออ bet สามสิบก็แล้ว bet ห้าสิบก็แล้ว เอ้ย เอ้ยวาย เอออยากได้วายวายก็มาครับเออสวยอีกสองตัววายเอออีกตัวหนึ่ง เออ โอ้โห ดอกนี้เออสี่พันโอเคทุกคนหยุด stop เลยครับแบบนี้ stop เลยครับทุกคน เช็ดเค มันแตกนอกดีจังวะ โอ้ไปลุ้น free spin ตั้งนานโอเคครับผมคลิปนี้ได้กำไรไป เก้าพัน นะเอา เก้าพัน ก็พอนะไม่ใช่ เก้าพัน ก็พอตั้ง เก้าพัน นะเออถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมฝากช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ช่อง Jack แฮมเมอร์ ด้วยนะครับผมขอบคุณที่รับชมจนจบแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ